ถ้าไม่แตกผมยังชุบได้ หัวแตกไม่หมดประเด็นเลย
ถ้าตายก็หนีเลย
ต่อหน้าต่อตาหมอเลย
สองคนก็ไม่ไหวแล้วพี่ถ้าเกิดหัวขาดแล้ว หมอสองคนแล้ว เล่นอะไรดีเล่นธนูดีฝ่า
Watch your asses. Reports show hunters are in the area.
Copy.
ได้ พี่อยู่ไหนมาเร็ว
อ๋อโดดไม่ข้ามอีก โอ้โห
ครับ
เรียบร้อย
That's one down.
ความสบาย
โอ
One less straggler to worry about.
้
โอ้ยมาอีกตัวมีอีกตัวข้างหน้ามีตัวครับ
นะ
สวยครับคุณท็อป อ่าตรงนี้เป็นศพไปซะแล้ว
เรากลายเป็นศพไปแล้ว
แล้วผมทำอะไรเนี่ย
พี่ก็เดินหาคนดิ
น่าจะอยู่ตรงหลังกล่องนู้นมั้ง
โอ้
เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนผมเห็นชื่อแดงๆอยู่ใกล้ๆตัวเรา นั่นไงนั่นไง
อยู่อยู่ฝั่งซ้ายครับอยู่ฝั่งซ้ายผมเห็นพี่ลี่ฮะ
Bombs armed, heads up.
Let's smoke them out.
โอ้โหระเบิด
Smoke headed their way.
ไล่เข้ามาไล่เข้ามา
มันระเบิดครับ
Target down.
สวยครับ วนนี้
I need a minute. Finish. Move out.
อย่าลืมหยิบกล่องพยาบาลเพื่อความปลอดภัยนะครับ ข้างหน้าน่าจะมีคนมา
Okay, got it.
หลับแล้วพี่ลีหลับแล้วอยู่หน้าป้ายอ่ะ อยู่หน้าป้ายแล้วกระถาง
Someone cover me while I take care of this.
เฮ้ย
คุณหาฝั่งขวา
Smoke's away!
คนไหน ไม่ยอมออกมา
I'm down!
คนนี่หว่า
One down.
หลับแล้ว
ผมกำลังไป
I don't have long!
ผมกำลังไป
หมอเฮ้ยเดี๋ยวระวังระวัง
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับผม เอง
Hold on. I can patch you up.
I owe you one.
ครับ ดูดูต่อ
One less hunter to worry about.
โอ้ปืนไฟปืนไฟ
Wiped out those hunters, but there's more inbound.
โอ้ปืนไฟ
Get ready.
พ่นไฟ
โอ
พี่
้
มาเป็นมังกรเลยแบบ
กระโดดไปนึกว่าระเบิดขวด
พี่ลีโดนเต็ม หัวเลยสงสารแก
I need a minute.
Hold up.
ละ
Finish. Move out.
Okay, got it.
หน้าผมยังไม่มีใครครับตรงกลางยังไม่มีเลย
แสดงว่าอยู่ทางซ้าย
น่าจะอยู่ขวานะ อยู่ตรงตรงที่พวกพี่อยู่นั่นแหละ นี่ไง คุณลี่โอ้ยยิงผมทำไมผมไม่เกี่ยว
อ้าว
สวยครับ โอ้ย
เอาเอาหมอมาหมอมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชุบไปเลยครับ ผมอยู่ให้เขาได้ขอบคุณครับ โดนยิงจากไหนอะเมื่อกี้
ยิง <laughs> วางระเบิดเองยิงเองมากเลย
Finish. Move out.
เวรกรรม
เป็นเรื่องปกติครับ
Okay.
โอเค
ตามปกติเลย
พกกล่องพยาบาลเพื่อความปลอดภัยครับ
I can't see!
เห็นไหม มันไม่มีอะไรทำมันก็ลงควันตัวเองเล่น
ไม่มีอะไรทำแล้ว
ไม่นี่พี่เชาเนี่ยมันเรียนตรงเนี้ยไหนขึ้นแน่เลย
จะโอ้ยโมลโตฟ ดีนะผมรอด อยู่ข้างในนั่นแหละครับ
โอ้ปืนแม่งเอ้ย
I'm down!
เรียบร้อยล้มแล้วอ้าวยังมีอีกเหรอ
ดาวดาวพี่ดาวดาว พี่ครับ
โอ้แม่งก้มอยู่ตรงไฟเลย
กระโดดมาพี่กระโดดมาเลย กระโดดมาเลี้ยวขวาเลยหันขวาหันขวาหันขวาขวา
อยู่ตรงไฟครับขวามือคุณน็อต
Down
Ice.
Hold on, I can patch you up.
ผมก็นึกว่ามันตายแล้วเห็นมันก้มอยู่ตรงไฟ
I got you.
นี่แม่งมนุษย์ไฟ ใครไปรู้วะ
Hold up.
Keep an eye out. Okay, got it.
Okay, got it.
แย่งอีก
Watch my back.
เอา
Okay, got it.
เล่นอะไรกันนะข้างบนนั่นแหละ เล่นอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเลยขึ้นเลย
เฮ้ย
Heads up, rifle!
โอ้มาร์คยิงอย่างเยอะ เอ๊ยิงไกลมาก
ไหนอะ
ระเบิดออกมาครับ โอ้ยผมโดนว่ะ อีออกมาทำไมวะ
ตาเลยวิลลี่
ไปตรงนี้ดาวคู่ครับ
โอ้ยโอ้ยใครโดนครับไปช่วยครับ
ตรงนี้ดาวคู่ดาวคู่ครับ หัวดันอยู่ชนกันอยู่
กำลังไปครับกำลังไปครับ
ชนกัน อยู่ครับ
Bleeding out here!
ติดกันอยู่เนี่ยตอนนี้ติดกันอยู่เนี่ย
One less to worry about.
Lucky you got my back. Nice work. They're finished. Let's head back to base.
โอ้ จบแล้ว
วิลลี่โดนยิงหัวขาดอีกแล้ว